อ่ะก็ มาต่อครับผมนะครับสำหรับเขาวงกตใต้ดินชั้นที่สามชั้นสุดท้ายแล้วครับผม เยอะมากนะครับผม นะหมดเลยว่า นะเราต้องแบบให้ได้เร็วร้อย นะร้อยร้อยเท่านั้น นะครับร้อยเท่านั้น นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือที่ ผมบอกเนี่ยนะก็ ตอนนี้ไปก็คือเน้นก็คือว่าเน้นโดยรวมมากกว่านะครับมากกว่าเน้นเป็นสายๆโอเคขอดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมัน ผมว่านะผมว่าจะเน้น ไอ้นี่อ่ะว่าจะเน้นทาบีเอลอ่ะ เฮ้ยเจอเจอของดีผู้ชมเจอของดีว่ะ เจอของดี ทาบีเอล เพราะว่าไอเนี่ยนั่นคือแบบ skill อ่ะเหมือนเหมือนป๋าเลยอ่ะป๋าเดวันเลยอ่ะ เนี่ย นะอาจจะเบคานออ่ะเนี่ยโอเคว่าน่าน่าจะ น่าจะแรงอยู่นะ เพราะงั้นเนี่ย ผมตอนงงว่าเอจะเอาตัวไหนมาอันนี้ดีวะนะเพราะว่าแปลว่าผมน่าจะเอาเดดเฟสออก คือมันช่วยซับก็จริงแต่ว่าคือถ้าแบบเจอ กับบอสจริงๆอ่ะตัวนี้คือมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะเนี่ยผมเอาทำเมล เอาละ เออ ผมเอาทำเมลผมใส่ใส่เดียววะ เออใส่เถอะ โอเคแล้วว่าผมน่าจะใส่แทนตัวไหนดีวะ ว่าจะใส่ ดี เอ็น เอ เลยกัน โอเค เจอแล้ว ของโปรดมาแล้ว แล้วก็เป็นถ้าไม่ตายนะครับเออเร็วห้าแล้ว ใกล้จะครบแล้วผู้ชม มาละมา ว่าทำมีเอลเนี่ยดีนะ คือแบบ มันมี buff ด้วยไง buff เพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมแล้วก็ เป็น skill แบบเดอะป๋าป๋าป๋าอดิเบคาดออะนะก็คือแบบ skill เหมือนกันเลยก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้า ใช่ต่อ เอช พี ที่เหลืออยู่อะ เอช พี ที่แบบเต็มอะ เนี่ยที่ผมเนี่ย เนี่ย ที่เหลือ อ่ะ ก็ buff ไปเลยครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอานี่ไป แล้วก็ถอนไปครับผมเพราะว่า อีกฝั่งนี่คือสายว่องไวครับผมสีฟ้าหมดเลยสีเขียวว่าหวานเจี๊ยบครับ ฟ้า แรงนะเพราะว่าแบบว่าแบบพอเอ่อโจมตีจะแรงขึ้นตาม buff ที่ตัวเองมีนะเพราะงั้นแล้วนะเพราะงั้นแล้วนะแล้วเวลาแล้วเวลาเฮฮา ปลิวไปซะโอ้โหหมื่นหนึ่ง เรียบร้อยครับ อ้าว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 อุ้ยเอาเลี้ยวเอาแล้ว อย่างแรงนะเราเนี่ย อ่ะโอเค ปั๊บมาเลยครับ ที่ตนเองมีโอเคแล้วก็ นี่เลย เบิ่มบัฟไป เกินครึ่งหลอดแน่นอนเกินครึ่งหลอด ควงหน่อยเพื่อนควงหน่อยควง ฟาดมาที่หน้ายังไงเล่า มาทำเอลโดนแน่นอนครับผมทำเอลตัวกลางโดนตัวกลางไงก็โดน โดนไหม นั่นไงเอากูจนได้ แต่โดน โอ้ยโอเคงั้นก็ บัฟไปก่อน แล้วก็ ฟาดไป แล้วก็ อันติของตีไปเลย แล้วก็ฟาดเข้าไปที่หน้า อือหือเนี่ยฟาดเข้าไปที่หน้า นะตอนนี้คือเราจะเน้น เลเวลแล้วฮะนั่นเลเวลแล้ว แล้วก็คือถ้าได้ตัวละครที่ดีกว่าเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยน ดี เอ็น เอ เลย นะฮะ อ่าเอ้านางฟ้าก็มาว่ะ อืม ไม่ต้องคิดครับผม มีพลังฟ้าสองตัว เอช พี เพิ่มเยอะกว่าเดิมโอ้โหอย่างชอบเลยทุกผู้ชมครับ อ่ะบทท่าไม่ตายซะเรา บอกเลยว่าเต็มแม็ก เรียบร้อยครับเอาละครับหวานเจี๊ยบกุลเท้านี้ อ่ะดูสิมี โอ้โห โอ้โห มูไลไปเพื่อน มูไลปะเพื่อน มูไลไหม ฟูเคาน์เตอร์ผมว่าไม่ไม่ ไม่ไม่ดีกว่า ซีเกิร์ต ซีเกิร์ตก็น่าสนใจนะ ขโมยเขาเรียกว่าขโมยอะไรนะ เอ่อ status เขา อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนแป๊บนึง เออ เพิ่มพลัง น่าจะได้อยู่นะ ขอเพิ่มเฮดเพิ่มเอ่อเร็วก่อนฮะเพิ่มเร็วก่อน ว่าน่าเออน่าจะเธอแทน ดี เอ็น เอ ไปเลยซีเกิร์ตอ่ะ สิบแปดแล้วโอเค อ่ะแล้วก็ ก็สิบไม่ได้แล้วไม่เป็นไร ก็ เป็นอัศวินไม่ได้ดีกว่าชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรครับผมนะแล้วก็นี้ดีกว่า เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมก็คือถ้าไปเจออย่างเงี้ยแนะนำให้อัพนะเพราะว่าอย่างแรกคือถึงแม้ว่าเราจะไม่ผ่านพวก ชั้นต่างๆเนี่ย แล้วก็ยังแบบอยู่คล้ายๆเหมือนสะสมไปอะนะเหมือนสะสมไปเรื่อยครับผมเพื่อให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ เออมันเก่งขึ้น นะครับนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบทำตามผมก็ไม่ว่ากัน นะก็ ก็เยอะอยู่นะมึงเยอะอยู่นะ <laughs> โอเค นะ ตอนนี้ก็คือเราน่าจะพร้อมที่จะสู้กับ บอสแล้วล่ะ นะประมาณนี้ แต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องเก็บเก็บ skill ไง skill skill ในในที่ได้จากการต่อสู้ผม เพราะว่าแบบเพราะว่า มันจะได้แบบคือถ้ามันเอาแค่เลเวลร้อยแล้วก็ดาวแดงครบเนี่ยมันมันไม่ไม่ได้ไง มันต้องแบบ เอาให้สุดๆยังไงล่ะ อ่ะโอเค อ่ะมา มา มันใจฮิวใครเพื่อน อืมเอาไงดี ตั้งทอนไหมไม่ไม่ไม่น่าตั้งทอนเพราะว่าดูแล้วเพราะทอนดีกว่าไหม ทอนเถอะโอเคน่าจะทอนดีกว่า น่าจะทอนแหละเพราะว่า คือถ้าไม่ทอนอ่ะไอตัวตัวที่มันจะตีเราอ่ะมันก็ตี โอ้โหแรงชิป ตีเราอย่างเดียวอ่ะ อู้อย่างแรงอ่ะ อืม นี่ไงล่ะ แตกไปเสีย มา อืมตัวไหนเอ่ยเอาตัวไหนดีกว่า เออเอาตัวนี้แล้วกัน มา ตัวนี้แล้วกันนะ ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปที่หน้าไม่มีไม่ค่อยมีบัฟแต่ว่าก็เอางี้ไปก่อนแล้วกัน มาฟาด ฟาดขนาดไม่มีบัฟนี่คือว่าแรงนะครับคือครึ่งหลอดนะ เอาควงเลยเพื่อน ฟาดเข้าไปที่พื้นไงแล้วเจ็ดหมื่นแปด แล้วก็ควงอีกรอบ สามหมื่นสามโหก็เยอะนะ เอาละทำเอลเอาละครับชั้นสองตายหาแน่นอนทุกผู้ชม เพิ่มพลังโจมตีอย่างนั้นเหรอ โอเคสายเขียวต้องเจอกับสายแดงยังไงล่ะเพื่อน มา ฟาดเข้าไปที่หน้าโหแสนกว่าเพื่อนเอ๋ย ขั้นสองยิง โอ้โหแสนเจ็ด เนี่ยที่ผมบอกว่าทามีเอลเนี่ย ทามีเอลเนี่ยเก็บไว้เลย ถ้าจะทามีเอลเก็บไว้เลยผู้ชม เก็บไว้เลยนะถ้าจะทามีเอลคือแบบรวดเดียวเลย ที่ว่าคือเอาสายแดงใช่ไหมแล้วก็เอาทามีเอลอะ โอเคเลยนะ อ่ะโอ้โห พลังชีวิตนะฮะ โอเค นะครับนี่ดีกว่าลดต้านทาน critical ครับ critical ก็คือถ้า ก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อสนามหนึ่งคนหมายความว่าศัตรูจะ โดนลดต้านทาน critical ป้องกัน critical เนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือหมายความว่าอีกฝ่ายเนี่ยโดน critical หนักแน่นอน หนักแน่นอนนะ อ่ะโอเค อ่ะเราก็จะไป ว่ายังจะไปผมว่าน่าจะผมน่าจะไปทางนี้แหละทางนี้ทางนี้เพราะว่า เท่าที่ดูอ่ะมันไม่น่าจะมีปัญหาละ นะมันไม่น่าจะมีปัญหาละ นะครับโอเคก็ max กันละมันก็ max อะ มันเลือกอะไรไม่ได้ไงเพราะว่ามัน max อยู่แล้วผู้ชม มัน max ไปแล้ว อ่ะมามัน max ไปแล้วครับผมคือตอนนี้คือ skill ติดตัวเราอะก็คือค่อนข้างเยอะแล้ว เราไม่ค่อยกังวลแล้วผู้ชม เพราะงั้นเราก็จะไปเรื่อยๆ มา โอ้โห เรียกว่าสามแฝด ตีไหมตีไหมสามตัวไหม เฮ้ยมันตีสองแต่ว่า อีกฝ่ายมันธาตุ ธาตุประชีวิตธาตุสีเขียวโอ้โหอย่างนี้ก็ หวานพี่อีกแล้วน้องเอ๋ย นะ มา ฟาดนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ ทอนไปก่อน ดูนี่จะโดนเท่าไหร่ โหเกือบตายนะ นี่คือเกือบตายนะนะ นะ โอ้ไม่โดน
飛ばしてあげる。
ไม่โดนแต่ก็โดนไปสองหมื่นสอง
吹き飛ばしてあげる。
โอ้ยครึ่งหลอดไหม ไม่ครึ่งหลอด โอเค ตัวหนึ่งใช้ debuff ตัวหนึ่งใช้ตี โอเคงั้นก็ อืม เราไม่ค่อยมีอะไรเยอะๆเท่าไหร่ อันนี้ก็น่าจะ นี่ไปเลย ฟาดเข้าไป แล้วก็ฟาดเข้าไป ตั้งถอนมา ไป ฟาดด้วยหางหกหมื่นแปดเยอะเยอะครึ่งแสนเลยนะ ฟาดเข้าไปแตกเลยครับสี่หมื่นห้าโอเค เห็นไหมสบายสบายครับผู้ชม ไม่ต้องแบบ กังวลว่าจะโดน damage หนักขนาดไหน แล้วก็
吹き飛ばしてあげる。
ปลิวไปเสือ เอาละ เอาละอีหนุ่ม ทอนอีกรอบแล้วก็ฟาดด้วยหางแล้วก็จับต่อด้วยควงเลยล่ะ ทอนมา แล้วก็ ฟาดด้วยหาง ควงหน่อยหนุ่ม จัดไป ตี มา อ้าวชี้หายละชี้หายละแป๊บนึงนะผู้ชมครับแป๊บนึงนะ เน็ตแม่งปิงครับท่านผู้ชมครับเน็ตอย่าบอกนะว่าอย่าอย่าโอเค ดีนะที่เป็นอย่างนี้คือเมื่อกี้เน็ตมันตัด เราบอกต้องไปรีเน็ต นะครับก็คือถ้าอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคผ่านแต่ถ้า เน็ตตัดแล้วแบบเกมมันออกเนี่ยถือว่าเราแพ้หมดเลยนะ เราแพ้หมดนะครับแต่ว่าคือถ้าเราแบบมีชิ้นส่วนอะไอชิ้นส่วนไอที่เก็บมาสิบห้าชิ้นอะมันก็จะ รีมรีใหม่ได้ โอ้โคตรเสียวเลยเมื่อกี้ เอาละ เพิ่มประสิทธิภาพพออีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาให้อึดไปเลย เนี่ยเมื่อกี้คือถ้าเด็ดตัดแล้วเกมมันออกเนี่ย เราคือตายหมดเลยนะแต่ถ้าเรามีไอเนี่ยไอเนี่ย มันใช้สิบห้า สิบห้าชิ้นก็คือสามารถฟื้นคืนชีพได้ นะ อ่ะ มา up level กันเถอะ เอาเก้าสิบแล้วผู้ชมครับ เก้าสิบมันก็น่าจะได้นะหรือเปล่า อ่ะโอเค นะครับก็ถือว่าเราเรามีเรามีแบบ skill ตุนอะไรเยอะแล้วล่ะนะก็น่าจะไม่มีปัญหากัน มาก็อยู่ที่ว่า ไอ้ร้านค้าเนี่ยมันจะมีขายอะไรบ้างผมคือถ้าตัวละครไม่โอเคอ่ะผมก็จะเน้นไอ้ passive skill นะ อ่ะมา สีฟ้ากับสีเขียวกันเหรอ มา สีเขียวอย่างนั้นเลยเพื่อน ได้เวลาไอ้หนุ่ม ได้เวลาไอ้หนุ่มโดนไปครึ่งหลอด ว่าครึ่งหลอดอะ บัฟไปอย่างเงี้ย ไฟครึ่งหลอดเลยเพื่อโอ้โหเกือบครึ่งหลอด แต่ว่ายังยังแต่ว่ายังยังยังโอเคอยู่นะ เพราะอีกฝ่ายไม่มีสีแดงไง โอ้โห การ์ดมันออกดีจริงๆเลย ป้าบ อืม ป้าบโอ้โหแตก แดก แตกไงล่ะเพื่อนครึ่งหลอดยังไงล่ะเพื่อน เอาละ เอาละเพื่อน ได้เวลาแล้วนะเพื่อนนะ พุ่งเข้าไปเลยเพื่อน สีแดงยังไม่มีก็น่าจะ รีบไปก่อนเลย มา บัฟ โจมตี แล้วก็ ตายไปหนึ่งแน่นอนอุ้ยเกือบตายว่ะ แล้วก็ ฟาดไปที่หน้า โอ้ได้จะรู้เรื่องแล้วตอนนี้ อือหือจิตพิษ ตกลงตีเข้าเลยเรา โอ้ตีไม่ค่อยเข้าเลยพวกมัน มันตีไม่ค่อยเข้าเลย อ่ะโอเค อ่ะให้โคคิทัสจัดการตัวนี้ให้ผมเพราะว่ามันอีนี่ไง นะมันจะ damage เพิ่มขึ้น นะครับ จาก เกตไม่ตายมันมีอยู่สามลูก ควงเลยเพื่อน แตกห้าหมื่นโอ้โหเป็นแสนเลยเว้ยดูว่าห้าหมื่น เอา ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ยังไงเล่าแสนแปดนะผู้ชม
我らは導き手なり。
โอเค เยอะนะ ผมผมแบบผมผมสงสัยแล้วนะว่าคือแบบ ชั้นที่สามเนี่ยมันมันจะเน้นนางอ่าจะเน้นเผ่านางฟ้าตลอดเลย ที่ผมเล่นมานะ เนี่ยไอซีซั่นเนี่ยเน้นเผ่านางฟ้านะบอกตรง นะโอเค เอาอะไรดีมันก็มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอะไรก็ผมก็เต็มหมดแล้วไง อ่ะอันนี้แล้วกัน มา โอเคแล้วก็เห็นไหม เลี้ยวร้อยเต็มดาวก็เต็ม เรียบร้อยฮะ โอเคเรามาลุ้นดูก่อนว่า มีตัวอะไรให้ชิม รูเชลเหรอ เปลี่ยนดีไหม ไม่เปลี่ยนดีกว่าผมว่ามันผมไม่เปลี่ยนดีกว่า อ่ะโอเคแล้วก็มาดู passive กัน โอ้โหแรกเพื่อ critical ตัวเองเต็มอันก็สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อครับพูดไม่ อันนี้ดีกว่า อันนี้ฮะ ก็คือถ้าเก็บตายเต็มเนี่ยก็คืออัตรา critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหมายความว่าถ้าเราใช้ไม้ตายอ่ะก็คืออัตรา critical ก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับโอเค ฟังนะ น่าจะใช่นะ โอเคที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะได้อยู่ นะครับแล้วก็ พอเราโจมตีไป แนะนำให้อัพนะถ้าเจอร้านค้าร้านค้าแล้วก็มีไอเดียขายเนี่ยแนะนำให้อัพนะครับเพราะว่าที่ผมบอกไว้ว่าคือทั้งถึงแม้จะจะผ่านหรือไม่ผ่านเขาวงกตเนี่ยมันก็ยังอยู่ นะครับโอเคมา เราจะสู้ ไปด้วยกันโหนี่โคคิทัศน์นี่คือมาตั้งแต่อันแรกนะ โคโคคิทัศน์เนี่ยคือได้ตั้งแต่อันแรกเลยจนถึงชั้นสุดท้ายโอ้โหอย่างอย่างชอบเลยพี่แกทนไปได้ยังไงวะ เนี่ย มาเลย สีเขียวป่ะหรือว่าสีเขียวหรือว่าธาตุสีเขียว สีแดงเอาละ ต้องมีสีฟ้า โอ้โหแต่ว่าเราก็ได้อยู่นะ เอาไงดี เออผมว่าจะเน้นทำเอลแล้วกัน อ่ะ บัมมับ ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ทอนมา เอ้ยเฮ้ยแรงว่ะเฮ้ยแรงแรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่ โอเคทำเอลมาโอ้ มึงฮิวว่ะมึงฮิวว่ะ เอาแล้ว มันเพิ่มบัฟอะ
吹き飛ばしてあげる。
โนไม่โนโอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว มันใช้แบบว่าแบบหลบดิบหนึ่งครั้งฮะ
吹き飛ばしてあげる。
ฟาดไปหนึ่งดอกมีไหมไม่มี โอเคต่อไปมันใช้ถ้าไม่ตายฮะเพราะงั้น เราจะลุ้น อันนี้แหละครับผมว่ามันจะตายไม่ตายนะครับไม่ตายไม่เป็นไร นะครับ นะ ใส่เลย นะมาควงหน่อยเพื่อน ควงโอ้แสนสาม โอ้โห อย่าบอกนะอย่าบอก แตก บอกเลยว่าแตกหมด แตกหมดท่านผู้ชม บอกเลยว่าอีกฝ่ายเชื่อละ เชื่อละผู้ชม ว่าความเชื่อหายมาเยอะละ เห็นไหม เห็นไหม เรียบร้อย โกคิวทัศน์นี่คือแบบตั้งแต่แรกเลย นะตั้งแต่แรกครับผม นะครับอ่ะลงทะเบียนปาร์ตี้ นะครับ อ่ะเรียบร้อยเห็นไหม ไม่มีอะไรแล้ว จบโดยสมบูรณ์ นะครับอ่ะโอเคแต่ว่าแนะนำนะคือ คือมันต้องใช้เนี่ยก็คือเปิดร้านค้าใหม่ก็คือแบบก็ต้องซื้อใช่ไหมก็ต้องแบบ ใช้เพชรใช้อะไรต่างๆใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำนะเอาแนะนำจริงนะ ก็คือ ถ้าเริ่มใหม่เนี่ยคือมันจะมีการใช้สิทธิพิเศษด้วยอ่ะเดี๋ยวเราผมเข้าลองเข้าดูก่อน ผมให้ดูนะ อ่ะผมลองเข้าดูนะ อ่าเข้าไปเห็นไหมมันจะเห็นว่าคือรับสิทธิพิเศษการเคลียร์หรือไม่ ผมแนะนำนะก็คือถ้าเราเล่นจบรอบแรกเนี่ยก็คือแนะนำเอาให้ใช้ นะครับอ่าก็คือสิทธิพิเศษเนี่ยก็คือจะสามารถเลือกตัวละครที่เราสามารถเคลียร์ไปแล้วได้หนึ่งตัว นะครับเนี่ย อันนี้ผมแนะนำนะถ้าอยากเล่นง่ายๆเลยนะ ง่ายๆนะ ทาเมียลครับผม ไม่ต้องคิดอะไรเพิ่มเติมทาเมียลแล้วหาตัวละครที่เป็นธาตุสีแดง มาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รับรองคือมันจะง่ายยิ่งกว่าเดิมเลยอ่ะมันคือมึงจะมึงง่ายเลยอ่ะ นะครับแล้วก็โอเคอันนี้ผมแนะนำเกณฑ์ up level ช่วงแรกมันจะได้ง่ายๆนะจะได้ง่าย แล้วก็อันนี้ ผมแนะนำนะ ให้คือมันเอ่อขอให้เน้นเป็น ยังไงดีอะ อ่ะเน้นพวกเราชีวิตธาตุเผานางฟ้าแล้วกันเพราะว่าคือทำเอลอะคือเป็นตัว damage หลักเลย นะครับ และ skill อะคือใครป๋า ultimate คานอมากก็คือถ้า เอช พี เต็มเนี่ย damage คือแรงมาก นะครับ damage คือแรงมาก นะครับก็ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเนี่ยถ้าแนะนำก็คือทำ บี เอล ถ้าจะทำ บี เอล ก็คือเริ่มมาก่อนเลย นะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ให้ดูครับผมนะประมาณนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับผมนะก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบก็ กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมนะอย่าลืมกด sub ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับพันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บาย